แก้ม ใจเย็นก่อนสิแกฉันขอร้องล่ะ
ดอกไม้มันสกปรกมันก็ควรลงไปอยู่ที่ต่ำๆเหมือนคนให้ โอ๊ย ทำไมอากาศมันร้อนขนาดนี้อะแก นัดเดทอะไรของมันวะ ถ้ามันไม่เป็นคนออกค่าตั๋วให้แล้วไม่ติดที่มันรวยนะฉันไม่มาหรอกเนี่ย
ใจเย็นก่อนแก
นี่ฉันบินมาจากเมืองกรุงเลยนะจะให้ฉันใจเย็นได้ไงอะแก อีกอย่าง ฉันไม่ชินกับสภาพอากาศบ้านนอกอะไรแบบนี้เลยอะขืนฉันอยู่นานกว่านี้นะฉันอกแตกตาย
แก แต่ตอนเด็กอะแล้วก็โตมาจากบ้านนอกเหมือนกันนะ
นี่แกพูดอะไรของแกเนี่ยฉันไม่เห็นจะจำได้เลย แกเข้ามาถึงแล้วอะ แล้วนี่อยู่ไหนเนี่ย ฉันว่าเราก็มาถูกกันแล้วนะ แต่ฉันไม่เห็นจะมีรถสักคันเลยเนี่ย เฮ้ยแก
อะไรของแกเนี่ย
เขาอะเขา
เขาอะไรของแก
ก็เขาที่เป็นเศรษฐีที่นัดฉันมาเจอวันนี้ไง
เขาเป็นแฟนแกนี่
แฟนบ้าแฟนบออะไรกันล่ะแกดูก็รู้ว่ามันอะโกหกว่ามันรวยแต่จริงๆแล้วอะมันจน แกดูสภาพมันสิ
แต่งตัวก็ปกตินี่แก เขาจะแต่งตัวจนๆเพื่อพิสูจน์แกก็ได้ นี่แกมีปัญหาอะไรเนี่ย
นี่แกพูดมาแบบนี้ได้ไงเนี่ยดูก็รู้ว่ามันหลอกฉันมาและไอ้ตั๋วที่มันซื้อให้เราเนี่ยก็ไม่รู้มันเอาเงินจากไหนไปซื้อเนี่ยแหละปัญหาของฉัน
เอ้าผู้ชายคนนั้นเขาทักแกมาแล้วเนี่ย
ก็ใช่ไง
แกก็ตอบเขาไปสิรออะไรล่ะ
นี่แก ที่ฉันต้องมาอยู่บ้านนอกอะไรแบบนี้เนี่ยก็เพราะมันไง มันอะหลอกฉันมาบอกว่าจะพาไปที่ดีๆกินอาหารที่ดีที่สุด และอีกอย่างนะฉันไม่มีทางไปนั่งมอไซค์เก่าๆแบบนั้นหรอก แกดูสภาพมันสิสกปรกก็สกปรกโสโครกก็โสโครกนี่ถ้าครอบครัวฉันรู้นะฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแก และอีกอย่างถ้าเพื่อนๆฉันรู้ก็คงหัวเราะฉันแย่อะ แต่ฉันหมายถึงเพื่อนคนอื่นอะฉันไม่ได้หมายถึงแก
แล้วแกจะไปฟังคนอื่นเขาทำไมล่ะแก้ม แกรักในสิ่งที่เขาเป็นไม่ใช่หรอไม่ใช่สิ่งที่เขามีซะหน่อย
แต่สำหรับฉันอะมันสำคัญไง
ฉันว่าแกรีบไปหาเขาเถอะนะ ดูสิเขายืนตากแดดอะน่าจะร้อนอะสงสารเขาอะแก
ก็ได้แต่ที่ฉันไปเนี่ยเพราะว่าแกบอกให้ฉันไปนะ และอีกอย่างฉันไม่สนใจหรอกนะว่ามันจะยืนตรงไหนหรือต้องตากแดดร้อนแค่ไหนอะ
เออรีบไปเถอะไป
นี่คุณแก้มใช่ไหมครับ
ใช่น่ะสิถามอะไรโง่ๆ
โห ตัวจริงสวยกว่าในรูปอีกนะครับ ผมดีใจมากเลยนะครับ ที่ได้เจอคุณ
เอ้ยหยุดอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ
เป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณแก้ม
นี่แกยังมีหน้ามาถามฉันอีกเนาะแกหลอกฉันว่าแกรวยและแกดูสภาพแกสิ จนก็จนสกปรกก็สกปรก
คือผมอธิบายได้นะครับ
ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นไม่ต้องพูดฉันไม่อยากฟัง
คือผมเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานครับ
ที่ทำงานที่แกเนี่ยเก็บขยะไปขายใช่ไหม นี่ฉันจะบอกให้แกรู้นะ ว่าฉันอดทนกับแกเนี่ยตั้งแต่วันที่แกบอกว่าแกเคยแต่งงานมาแล้วแต่ตอนนี้ฉันจะไม่ทนอีกเพราะว่าแกเนี่ย จน
แก้ม พูดอะไรของแกเนี่ย ฉันเห็นแกเอาแต่ว่าเขาเนี่ยไม่หยุดเลยนะแกพอได้แล้ว
ฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอะจูแค่คิดว่าตัวเองจะได้คบกับคนจนๆแบบนี้ฉันก็ขนลุกไปหมดแล้ว
คุณแก้มครับ เดี๋ยวก่อนสิครับ
อ๋อดอกไม้เนี่ยเป็นดอกไม้ที่แกเตรียมมาให้ฉันใช่ไหม มาดูซิว่าฉันจะทำยังไงกับดอกไม้ที่แกเตรียมมา
แก้ม ใจเย็นก่อนสิแกฉันขอร้องล่ะ
ดอกไม้มันสกปรกมันก็ควรลงไปอยู่ที่ต่ำๆเหมือนคนให้
ใจเย็นก่อนแก้ม
จูจะให้ฉันใจเย็นอะไรอีกฮะฉันอยากจะออกไปจากที่นี่เต็มทีแล้ว
คุณแก้มครับ ผมว่าตั๋วของคุณเนี่ยน่าจะยังใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผม
แน่นอน ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้แม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว จูไปกันเถอะ
เดี๋ยว ผมขับมอไซค์ไปส่งคุณก็ได้นะครับ
ไปจูไปกัน
ไม่ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นอ่ะ
งั้นก็เชิญแกอยู่ตรงนี้ไปเลยนะ
แล้ว คุณไม่ไปกับเพื่อนคุณเหรอครับ
ไม่อะค่ะ ฉันต้องขอโทษแทนเพื่อนฉันด้วยนะคะที่ทำไม่ดีใส่คุณแบบนั้นน่ะแล้วคุณก็ไม่น่าต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย
ผมว่าเพื่อนคุณเนี่ยต้องโกรธผมแน่ๆเลยครับ
แล้วนี่คุณชื่ออะไรคะ
ผมชื่อเป่าครับ
ฉันชื่อจูนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
เช่นกันครับ ไหนๆสถานการณ์มันก็เปลี่ยนไปแล้วแล้วอีกอย่างเนี่ยผมก็ได้จองโต๊ะอาหารไว้แล้วด้วย คุณสนใจไปทานกับผมไหมครับ ในฐานะเพื่อนนะครับ
ได้สิคะฉันก็หิวพอดีเลยอะค่ะยังไม่ทานอะไรมาเลย
ได้ครับ แต่ว่า เราขับมอไซค์คันนี้ไปกันนะครับ
ได้ค่ะฉันว่ามันต้องสนุกแน่ๆเลยค่ะ
เชิญครับ
นี่รถครับคุณเป่า ที่คุณเป่าสั่งไว้
ขอบคุณมากนะแคน
ว่าแต่ทำไมคุณเป่าเอามอไซค์คนงานมาใช้ล่ะครับ
พอดีว่าตอนแรกเนี่ย ผมมีนัดที่สำคัญไว้แต่ตอนนี้ มันเปลี่ยนไปหมดแล้วครับ
ครับ เรื่องร้านอาหารที่คุณเป่าให้ผมจองไว้ผมจองเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณมากนะ อ่ะนี่ กุญแจมอไซค์ เดี๋ยวยังไงเนี่ย ผมฝากให้คุณเนี่ย เอาไปคืนให้คนงานด้วยนะ
ได้เลยครับ
เชิญครับ
คุณเป่าคะ คุณเป่า
นี่คุณแก้ม ผมคิดว่าคุณเนี่ยไปถึงสนามบินแล้วซะอีก
คุณก็พูดเกินไป ก็คุณอะทำให้ฉันเข้าใจผิดไงคะ ทำไมคุณถึงไม่บอกฉันล่ะว่าคุณอะมีรถสวยๆ แถมคุณยังรวยมากด้วย
นี่คุณไปรู้มาจากไหนเนี่ย
ก็ตอนที่ฉันเดินไปอ่ะ ฉันได้ยินชาวบ้านเขาพูดถึงคุณตลอดเลยนะ บอกว่าคุณดีอย่างโน้นดีอย่างนี้ ชอบช่วยเหลือคนอื่น แถมคุณเนี่ยยังมีโรงสีที่ใหญ่ที่สุดอีก
คุณรู้ไหมตอนเนี้ย ผมไม่ได้สนใจคุณอีกต่อไปแล้ว
อะไรกันล่ะคะ ก็คุณเป็นคนบอกเองอะว่าให้ฉันมาอยู่ที่นี่ด้วย แล้วนี่อะไร คุณจะไปแล้วทิ้งให้ฉันอยู่คนเดียวแบบนี้เหรอ
ขอโทษด้วยนะครับ แคน เดี๋ยวคุณเนี่ยช่วยขับมอไซค์ไปส่งเขาด้วยนะ
ครับ
คุณเป่า นี่คุณจะไปไหนอะฉันไปด้วย ฉันไม่อยากไปกับไอ้มอเตอร์ไซค์เน่าๆแบบนี้หรอกนะ
ขอโทษด้วยนะครับ แล้วแต่คุณเลยแล้วกัน ที่เนี่ยผีดุนะ
คุณเป่า คุณเป่าคะ คุณเป่า คุณเป่า